สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีเพนเพนเซอร์อันนี้นะคะก็เป็นแป้ง แป้งอะไรแม่
แป้งว้าว
แป้งวาวนะคะ
ของอะไรคะของอะไร
ของจันสว่างนะคะเดี๋ยวลองใช้กันดูดีกว่าว่าน่าจะเกิดยังไงขึ้น
อืม
เริ่มจากใบหน้าเราก่อนดีกว่า
โอ้โห เล่นถูกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ก็ต้องให้เนียนสิคะแม่
อืม
ถูประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที
โอ้โหต้องถูนานเลย
ก็พอก็พอได้นะคะ
อืม
ไม่ต้องถูนานก็ได้นะคะ
อันนี้แป้งใช้แป้งนี้แล้วเป็นยังไงคะ
น่าจะขาวค่ะ
ขาวยังไงคะ
ขาวกากจางใสเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ขาวจางใสเลยค่ะ
อะไรนะ
ขาวจางใสเลยค่ะ
ขาวค่ะใช่ใช่จะพูดคำว่าขาวสว่างหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ขาวอะไรนะ
ขาวสว่าง กระจ่างใส
อืม แล้ว
อันนี้นะคะ ก็โมเมพาเพลินขอลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไม่ไม่ใช่ Primprawพาเพลินเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เป็นโมเมพาเพลินค่ะ
อืมแล้วถ้าถ้าอยากได้หาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
ได้ที่ร้านจะสว่างค่ะ
อืม
อย่าลืมไปขอตังค์แม่มานะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ แม่